โอเคครับทุกคน นะครับ วันนี้นะครับ ผมได้สั่งหลอดไฟหรี่นะ นี่นะฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็น 12 โวลต์นะครับ 5 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะฮะ พอดีไฟหรี่นะครับรถผมนะครับ City ZX นะครับ ไม่มีอาการไม่ติดนะครับ ก็ มันก็ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เลยสั่งมาจาก แอปส้มนะครับ ก็นี่นะฮะเราจะมาเปลี่ยนกันดูครับ วิธีเปลี่ยนง่ายๆครับ จริงๆปกติเราต้องเอาหมุดตัวนี้ออกนะ แต่ผมไม่เอาออกนะครับ ผมจะแงะอันนี้ออกเลยนะครับ เดี๋ยวนะ พอดี ทั้งถ่ายไปด้วยมันก็จะยุ่งยากหน่อยนี่นะทุกคน เดี๋ยวเปิดแฟลชนิดนึงนี่นะครับ ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะฮะเดี๋ยวผมวาง นี้ไว้ก่อนนะ ขอวางกุญแจไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวเพื่อไปหลงติด นี่นะ นี่นะครับ ก็ วิธีง่ายๆนะครับ นี่นะฮะอันตัวไฟหรี่นะตัวนี้นะครับ เราก็แค่นี่นะครับ ทุกคนให้ดู เราก็แค่บิดนะฮะบิดไปทางไหนทางไหนดีทางนี้นะฮะบิดแค่นี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลย นะครับ นี่นะฮะ หลอดไฟหรี่ตัวเดิมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถดึงได้เลยนะ เดี๋ยวนะชัดไหม โอเคนี่นะฮะพอดึงปุ๊บ อันนี้ผมถ่ายมือเดียวผมจำเป็นต้องดึงแบบนี้เลยนะ จริงๆมันต้องจับประคองด้วยนะทุกคนอันตรายต่อการสายไฟหลุดด้วยนะครับ นี่นะ ก็พอได้ออกมานะครับนี่นะฮะก็ตัวนี้ก็คือหลอดไฟเดิม 12 โวลต์นะครับเป็น20 วัตต์หรือเปล่า ไม่มันจะไม่ใช่สิ12 โวลต์ 5 วัตต์นะนี่นะ ทุกคน เราก็จะทำการเปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหลอดไฟออกมาก่อน ดูขนาดเทียบเท่ากันก่อน อันนี้ คือหลอดใหม่นะ ส่วนอันนี้คือหลอดเดิมนะครับ ก็ หลอดใหม่ก็ไม่กี่บาทนะทุกคน มาเรามาลองเสียบไปดู นะครับ <coughs> นี่นะ ก็แค่เสียบลงไปเฉยๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตประคองนิดนึง ประคองด้วยตัวเองใช้มือเดียวทำ นะ ก็จะยากๆหน่อย กดลงนะฮะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ยังไม่ได้นะดูก่อน มันก็จะมีเขาเรียกว่าลวดนะใช่ไหม มันเป็นคล้ายๆลวดอะ โอเคเอาใหม่ มันก็ไม่ได้ยากนะทุกคนนะมันแบบง่ายๆเลยนะฮะแค่ถอดออกมา ง้างออกมาแล้วก็ถอดเปลี่ยนใส่แค่นั้นนะฮะ อันนี้มาแนะนำอุ้ยไม่ใช่แตกแล้วเนี่ย แตกใช่ไหมเนี่ย ขอบเนี่ย งานเข้าผมแล้ว แตกครับผมทุกคน ว่าผมต้องใช้ประคองสองมือแล้วแหละ โอเค สักครู่นะ โอเคครับ อัปเดตนะครับ เมื่อกี้พี่ชัยมาพอดี ก็นี่นะฮะ ติดแล้วนะทุกคน นี่นะครับผมสตาร์ทรถนะครับ โอ้ แสงเยอะไปนิดนึง โทษทีครับ นี่นะครับ ข้างนี้นะฮะ ของผมขาดข้างนี้ข้างหนึ่งนะครับ ส่วนข้างนี้ก็ยังปกตินะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะ ยังเหลือตั้ง3หลอดเลยนะครับ สั่งมา4หลอดนะทุกคน โอเคครับสำหรับใครที่สนใจก็ หลอดไฟนะครับ เอามาเปลี่ยนเองนะครับ ก็ City ZX แต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สวัสดีครับผม